วันนี้ก็เช้าวันที่สองแล้วนะคะแล้วก็ดื่มกาแฟผสมน้ำมันมะพร้าวเหมือนเดิมทุกๆวันก่อนออกกำลังกายค่ะก็แบบหลังจากไปเที่ยวมาตัวก็บวมขึ้นมากแล้วก็เหมือนแบบว่าน้ำหนักอะเท่าเดิมแต่ตัวใหญ่ขึ้นเนื้อนิ่มไม่แข็งเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยเราก็แบบต้องมาฟิตกันใหม่อะ Pemon Hokele. Show <laughs> me how to get to know someone like you, someone <laughs> like you. I want you to know me, cause I know then you'll see. We can be true, we could be true. I want you to see what I see in eyes. Something so real, something so real. To see that this is a It's game. But this time it's more than another love of war. This ain't the same. This ain't the same. They say love feels all, it makes it all alright. In time, in time. My heart still feels the breaking, but you make my world so bright. It feels so right. It feels so. Without trying, without trying อยากเก็บไว้ในที่ปราสาเป็นนักบินในยาวอากาศตกลุมรักพระจันทร์กันนาน่าลงเลยเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาเป็นนักบินในยาวอากาศตกลุมรักพระจันทร์กันนาน่าลงเลยเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสา กินอย่างมีความสุขทุกเมอกนีแต่ว่ามังใหญ่เลยอ ยังสู้อยู่นะยังไหวอยู่สู้เว้ย <laughs> <laughs> ผ่านไปอีกวันแล้วทุกคนวิ่งน้อยแต่วิ่งนะครับ